กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้เฮามาใหม่แม่น้ำโป่งครับผมตีขึ้นไปตำบลโป่งผานะครับตอนนี้เขาอยู่เขตบ้านได้ครับผมเป็นแม่น้ำโป่งที่ลัดเลาะเข้ามานะครับ เฮามาลุ้นกันดูว่าวันนี้ฝนตกน้ำนองป่าจะได้นักหรือได้น้อยเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันครับผม
มัน
โอ้โห
มันมัน
กำแรกกับเจอป่าฮับแขกแล้วครับผมป่าสละกับป่ากระจก เออ
โอ้โห
หลอดไปเหี่ย เออหลอดหมด
เออ
เอาไหมเอาไหมรุ่นกันไหม นั่นนี่โอ้โหป่ากระจก รอบที่สองก็ได้มาแล้วครับกับนี่นี่น่าจะได้ตัวป่าละ
ตัวใหญ่เนาะ
ดอก ปลากระจกนะนี่นะ
อ๋อ
อ่ะตัวแรกลงไปมันมันมัน
มันตั้งเหนือมันทำเนาะ
อันนี้ตัวน้อย นี่ มัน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 อ่ะมันปลาน้องหองปลาปี้ถ้าจะให้ดีมาตึงปี้ตึงน้องนะไอ้เนอร์
โอ้มัน นี่แหละโอ้ปลาคือบงอะฮะ
นั่นแน่ ปลาเหือบงเจ้ากับปลาสลาก นี่ สวยงามสวยงาม
โอ้ตัวใหญ่เลย
เจ้าสวยงามเจ้าสวยงาม
ที่ตัก ต้องใช้ตัวช่วย
ต้องใช้ตัวช่วย ทีเดียวหมดเลย แน่ สวยงามเจ้าลุ้นกันไปเรื่อยๆ
นั่นเหรอ
นั่นแน่ปลาสลักปลาสลักสามตัวเลย
สลักเมืองนึงนั่นแหละ
เจ้า มาเลยทั้งสามตัว แน่ สลักเมืองเนี่ยจับไปเนี่ย เอาไว้แปลงเหยื่อปลากด สวยงามครับสวยงามสลักตัวเมืองเมือง เนี่ยเทลงไป นี่เรียบร้อย นั่นนี่ โอ้โหปลาตัวนั้นไปยาหลอดละ เดี๋ยวฟังหลอดเตียวฟังหลอดเตียวฟังหลอดฟังหลอดมานี่ก่อนมานี่ก่อน
<laughs>
เฮ้ย ลงไปแล้วก็ปลากระจกของตัวแน่จบข่าว รอบต่อไป เฮีย ปลาครับแข็งมะ ตัวเดียวก็เอาอยู่มะ ปลากระจกลุ้นกันต่อนะจ๊ะ ปลาสลัก มาสลักก็สลัก ปลากระจกยังเอาอ่ะ สลักเมืองก็ดีอยู่ไปแปลงเหยื่อปลา เอาไว้ไปใส่เบ็ดปลากด
โอ้โห
นั่นเนี่ย ปลายังปลายัง
ปลาสร้อย
ไอ้ยาปลาปีกเหลือง
ปลาปิ๊กเอ้ นึกว่าปลาสร้อย่ว่ะ
นี แล้วแล้วเราก็ได้เห็นมันสักที ป่าน้ำโปงป่าน้ำโปง
อืม
นี่ สะใจสะใจ
งามเนาะ
เจ้า
ตัวแต่อีก็ไข่แล้วนะเนาะ
เจ้า
ชอบติดหลังเนาะไปอ่ะ
เนี่ยกะไอ้ยันเขาห้องปลาหลังเกาะ ไง ลุ้นกันต่อ เฮ้ยปลาสลากเห็นเห็นตีตั้งนอก
นั่นติดแล้วติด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 
เอ้าตีตั้งนอกตีตั้งนอก
ติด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 
อยู่นิ่มๆป่ะ
ตัวใหญ่แหละ
เจ้า เนี่ยได้ละอ่ะลงไป
<laughs>
ลุ้นกันต่อ
นี่แหละ
นั่นแน่ มาอีกหนึ่งตัว สวยงามสวยงาม
ปลาปิกเหลืองอ่ะเนาะ
เจ้า
ตัวเท่ากันเลย
เจ้า เอาเด้งดึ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 งจับ
<laughs>
หมับเสร็จโจร
ดินดินดีขนิด
ลุ้นกันต่อ
ออกไปแล้ว
โอ้ยโดดไปเหีย ออกไปเหีย
หลุดไปออกไปเห็นแล้วอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เฮ้ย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 
นี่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  โอ้เลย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 
ได้อยู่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 
น้ำนี่นี่มันหลอดละ
กับนี่มันรอดเซตสันใคร
มันกัดกัดไข่น่ะกะมันหลดสูงอ่ะ
เจ้า ใครเต็มต้องเลย
ปลาสร้อยปลาสร้อยนกเขาเนาะ
สวยงามสวยงาม ปลาสร้อยหัวแข็ง ปลาสร้อยมน
แข็ง มันกัดไข่โดดสูง
เจ้า
นี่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 น
นั่นเนี่ยปลานิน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 ก็ปลาสละ
ี่นี่นี่ วันนี้นี่ปรุงไปปรุงมาเลย
เจ้า แน่ เรียบร้อยเป็นของเราแล้ว นี่ แล้วก็ขังมันไว้ แน่
ตากระจก
ปลารับแขกอีกแล้วมา
ปลาแว่นปลาแว่น
ลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆ
โอ้โหกระจก
นั่นเนี่ย ปลากระจกอีกแล้วครับท่าน
นึกกับปลาสร้อยออก
มา ขี้ย่ามเอาเอากับปลากระจกเอามา นี่ ลุ้นกันไป เฮ้ยเห็นละหนึ่งตัว
นั่นเนาะติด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 
นั่นเนี่ยลุ่มตัวบนตัว เอาตัวบนกันเนาะมันจะลุดเนาะ
หมอปลาปลาอย่างเดียวกันเลยเนาะ
เจ้าปลาปีกเหลือง
อยู่นอกหรืออยู่ในมั้งเนาะ
อยู่นอก
อยู่นอกอันตรายเนาะ
เจ้า นี่ มันเอาหัวแมนมานี่นี่ ติดหลังอะ แน่ ในนี่เห็นตัว
ต่อกันเลย
เจ้าอ้าวสองตัว เก็บลงไปก่อนแล้วก็เอาใหม่
นี่นี่นี่ติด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 
เฮ้ยหนึ่งตัวแล้วเห็นเห็น แล้วก็มีตัวเดียวนั่นนะ
ถ้ามันติดก็ไปแล้วเนาะ
เจ้า
โอ้ ลงมาอยู่
ลงมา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  นี่ นี่นี่
ปลาปลานี่มดเนาะ
เจ้าปลาปีกเหลืองเนี่ยงาม อ้าวลุ้นกันไปต่อ โอ้
โอ้ ออกไปแห
ย ยังออกไปได้อยู่
มาตานสกาม
เจ้า
ปลาสร้อยนี่โดดดีแต่น่ะเนาะ
เจ้า ปลากระจกอีกแล้ว มาไอ้กระจกน้อย กระจกน้อยคอยรักมานี่มา
ที่กระจกมันรุดเนาะที่ปลาสร้อยนี่รุดติดที่แหละ
ปลาสร้อยโดดออกโดดออกเนาะ เอาไหมเอาไหม นั่นเนี่ย
นั่นเหรอนิ่งซิ่วเลย
นิ่มเลยเฮ้ย
โอ้มันกัดใครอะกะ
เจ้าปลาสร้อยข้างลายสองตัว นี่ไข่เต็มต้อง
มาโดดด้วยแหละ
เจ้า นี่ ขังมันไว้ก่อน แน่ลงในห้องถือว่าเป็นของเขาละ
ออกไปเหรอ โดดโดดตัว
เหลือปลานิ้นตัวเดียว
ปลาสร้อยออกไปเหรอ
ปลาสร้อยโดนเอาไว้เหีย เอาไหมเอาไหมเอาไหมรุ่นกันต่อรุ่นกันต่อ
นี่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 
นั่นไงหนึ่งตัว เธอจะโดดหนีสันไปไหนมานี่
ปลาปีกเหลืองทำไมกะ
อันนี้ลูกปลาตะเพียนเจ้า
ปลาอย่าง คล้ายๆกันแหละ
เจ้า
โอ้โห
โอ้ยยังโดดออกไปได้อยู่อ่ะ
หลดสูงได้สูงว่ะ
มันจบยิ้มหน้าสติกมาก็เหรอ
เนาะ
สูงไปสูงบอดเมตรปลายว่าน้ำโดดอ่ะ นะเอาปัดฉลากก็ได้
<laughs>
<laughs>
ปลาใหญ่มันตันมันเอาปลาน้อยเนาะ
เจ้า
ดีกว่ามันได้
นี่ สามตัวกันเหรอสะสมไป
นั่นรอติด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 
หนึ่งตัวก็ยังดี ลงมาลงมาลงมา ลงมา ปลาตะเพียน มานี่เลยไอ้เจ้าตะเพียนน้อย แน่ ลุ้นกันไปต่อนะจ๊ะ
นั่นแหละเออ
นั่นแน่สองตัวสองตัว
มีรถอ่ะ
มานี่เลยเจ้าตะเพียนน้อยกับปลากระจก นะลุ้นกันต่อ หนึ่งตัวหันหัน
นั่นเหรอ สองตัว
สองตัวหันหัน สองตัว
เอาทั้งนอกกันทั้งนอกกัน
อันตีตีตั้งหนองนะเอาก่อนเนาะ
อืม
หนีไม่ป่ะหนีไว้ หนีไม่ป่ะ
ปลาปีกเนาะนี่เนาะ
เจ้าอันนี้ปลาปีกเหลือง
ติดหลังอ่ะ
มันขำลังมันเจ้า นี่ ถ้าเอาฮักเงียงหลังมันเหี่ยก็เกินอย่างขึ้นละ นี่
มันก็ติดมันแต่หัวคำ
ลงมาลงมานี่ ถ้ามันตีตังในนี่ซอยได้อยู่ <laughs> ตีตังนอกซอยนี่ตกน้ำปวมเนี่ย
หายแสบแน่
สองตัวผู้น่ารัก
นั่นรอ
นั่นเนี่ยปลาอะไร ปลากระจกกับปลาขาว นะลงมา
ดีกว่าไม่ได้เก็บไว้ติ๊ก
เจ้า จะดิ้นไปไหนนะ นั่น นั่นกำตัวตัวลุด <laughs>
ๆปลาน้อยนี่มันใครเอาอีก
เอากะเอาปลาน้อยในแคลเซียมสูงสูง เฮ้ยปลาเสด็จปลาเสด็จปลาเสด็จติดนอก
No ติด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 ้
โอ ยก้อยปะก้อยก้อยปะก้อย
ตันก็ตันก็
นี่ถึงตัวแล้ว ได้กำตัวปลาแล้วครับ นี่ได้มาแล้ว ปลากระจกในนี่ตัว
เก็บหมดเนาะ
เก็บหมดเก็บหมด นี่ เป็นของสันแล้ว หนึ่งตัวหันละ นั่นนี่ ตัวเดียวก็เสียวได้ เอาเขย่ามันลงต้องลากมา ลากมันมา ลากมันมา นี่ ได้แล้วก็ ลงไป
นั่นนั่นนั่น
ปลาสลักสองตัว
พระป่าสลาก นี่ก็ป่าอย่าง
อะไปดิ้นนะโอ้ยมาเนี่ย นี่เข้ามือละถือว่าใจได้ ลงไป นะครับได้เวลาสรุปผลปลาท้ายคลิปกันแล้ว มา นี่ ยอดปลาของเราในวันนี้โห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 ออกไปไหนมานี่ นี่ได้อยู่ประมาณสักโลปลายครับพี่น้องครับ สวยงามสวยงาม ปลาสดๆใหม่ๆครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ